สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวตาม Style จะพาทุกท่านมาเที่ยวแบบเย็นๆ คูลๆ เอาใจเด็กๆกันนะคะ วันนี้พวกเราจะมาที่ น้ำตกคลองมะเดื่อค่ะ จังหวัดนครนายกค่ะ น้ำตกคลองมะเดื่อจะอยู่ที่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะแวะมาเที่ยวที่นี่ ก็มีหลายๆสวนให้เราเลือกแวะ เลือกเข้ามาชมกันได้ค่ะ ที่นี่ส่วนมากเขาจะเป็นสวนผลไม้นะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็จะมีการเปิดสวน ให้พวกเรานักท่องเที่ยวทั้งหลาย แวะเข้ามาเที่ยวมาชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราเลือกมาที่สวนกำนันเป้ค่ะ ถ้าเข้ามาในสวนแล้วก็จะเจอซุ้มหลายๆซุ้มค่ะ ที่ทางสวนจัดไว้รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเข้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ เลือกกันได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าต้องการที่จะนั่งตรงไหน วิวไหน ชอบตรงไหนก็เลือกเอาตรงนั้นเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ไม่มีค่าเข้าค่ะ และไม่มีค่าที่จอดรถนะคะ เขาจะเก็บเฉพาะค่าซุ้มที่เรานั่ง ซุ้มละ 200 บาทค่ะ เมื่อเลือกซุ้มได้แล้วก็ขนข้าวของสัมภาระที่เราเตรียมมา ลงไปตรงที่ซุ้มที่เราจองไว้เลยค่ะสำหรับเด็กๆไม่รอช้าค่ะ กระโดดลงน้ำทันที เห็นแล้วเย็นใจเย็นสบายเลยค่ะ ส่วนแม่ๆทั้งหลายก็เตรียมกับข้าวไว้ให้ลูกๆนะคะ เผื่อเล่นเหนื่อยแล้ว จะได้ขึ้นมากินข้าวกันค่ะ ที่สวนกำนันเป้เขาให้เราประกอบอาหารได้ค่ะ โดยที่ไม่คิดค่าอะไรเพิ่มเลยนะคะ เราสามารถที่จะขนอาหาร ขนเครื่องทำกับข้าวมาได้ค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่อย่างสนุกสนาน แม่บ้านก็กำลังเตรียมกับข้าวไว้ให้เด็กๆค่ะ เผื่อเล่นน้ำเหนื่อยแล้วหิว ก็ขึ้นมากินข้าวได้เลยค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวกลุ่มไหน ไม่อยากจะขนของเยอะแยะมากมาย อิรุงตุงนางก็สามารถมาซื้อกินที่นี่ได้ค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำและก็อาหารอื่นๆอีกมากมาย ขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เอาไว้บริการได้ตามใจชอบเลยค่ะ
แต่โกรธมันไม่มีสระว่ายน้ำก็ไม่
ทางสวนเขาก็จะมีห่วงยางเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเช่าด้วยนะคะ ห่วงละ 50 บาทค่ะ ใครที่อยากจะเล่นน้ำสไลด์ไปตามน้ำไหล ก็ใช้ห่วงยางลอยพาตัวเองไป สนุกสนาน น้ำใสไหลเย็น ห่วงยางก็ลอยไปตามน้ำ สนุกสนานกันเลยล่ะค่ะ หากท่านกำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด ดิฉันขอแนะนำน้ำตกคลองมะเดื่อแห่งนี้เลยค่ะ น้ำตกคลองมะเดื่อก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแผนท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคะ เนื่องจากน้ำตกคลองมะเดื่อนั้น เป็นต้นน้ำของน้ำตกวังตะไคร้ โดยน้ำตกคลองมะเดื่ออยู่ห่างจากน้ำตกวังตะไคร้ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคลองมะเดื่อถูกค้นพบอย่างเป็นทางการเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมา โดยกลุ่มออฟโรดกลุ่มหนึ่งเข้าไปบุกเบิกเส้นทางออกมาสู่สายตาสาธารณชน และกลายเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวยอดนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาเที่ยวที่น้ำตกคลองมะเดื่อนี้นะคะ การเดินทางออกจากกรุงเทพก็วิ่งเส้นรังสิต นครนายก มุ่งหน้าไปทางเดียวกับวังตะไคร้เลยค่ะ ยิงยาวไปผ่านวัดหลวงพ่อปากแดง ผ่านทางแยกไปน้ำตกสาลิกา ปากทางเข้าจะอยู่ก่อนถึงน้ำตกนะคะ ส่วนเส้นทางที่วิ่งเข้ามาถึงคลองมะเดื่อก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าถนนที่ผ่านเข้ามานั้น ค่อนข้างขรุขระ มีหลุมมีบ่อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยิ่งเป็นหน้าฝนแล้วก็ทั้งน้ำขัง ทั้งหลุม ทั้งโคลน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเรา ก็คือการได้มาเล่นน้ำที่น้ำตกคลองมะเดื่อนี่แหละค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหล ได้เห็นป่าสีเขียว ธรรมชาติที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเขียว ได้เล่นน้ำเย็นๆ สดชื่นแบบนี้ ก็ทำให้อารมณ์ที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน ได้ผ่อนคลาย ได้พักผ่อนได้เต็มที่ พร้อมที่จะกลับไปทำงานต่อสู้ในวันต่อไปได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ